สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ไทย News Update ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังตึงเครียดอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าท่ามกลางเสียงปืนเนี่ย กลับมีความเงียบที่เอ่อน่าแปลกใจเกิดขึ้น โดยเฉพาะที่สมรภูมิเดือดอย่างเนิน สามร้อยห้าสิบ
ครับ เป็นความเงียบที่อาจจะดังกว่าเสียงระเบิดด้วยซ้ำไป เพราะมันเต็มไปด้วยคำถามมากมายเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ที่จู่ๆฝ่ายกัมพูชาก็หยุดยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาแบบดื้อๆเลย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นคือระดมยิงหนักมาก
อืม
คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือความเงียบนี้มันคืออะไรกันแน่ เป็นสัญญาณที่ดีของการเจรจาหรือว่าเป็นแค่ความสงบก่อนพายุลูกใหญ่จะมาถึงกันแน่คะ ก่อนจะไปถึงปริศนานั้นนะคะ อยากจะให้ช่วยปูพื้นให้เห็นภาพก่อนว่า ภารกิจที่ทหารไทยกำลังทำอยู่ที่เนิน สามร้อยห้าสิบ เนี่ย มันสำคัญแล้วก็เสี่ยงชีวิตขนาดไหน
ครับ คือต้องบอกว่าเป้าหมายหลักจริง ๆ เลยเนี่ยก็คือการนำร่างของทหารไทยสองนายที่เสียชีวิตกลับบ้านให้ได้
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องการรบเพื่อยึดพื้นที่
ไม่ใช่เลยครับ อันนี้เป็นเรื่องของมนุษยธรรม แล้วก็เกียรติยศของทหารล้วนๆ
แล้วความยากของภารกิจนี้มันอยู่ตรงไหนคะ
โห คือต้องย้ำเลยนะครับว่าในทางยุทธวิธีเนี่ยฝ่ายเราเสียเปรียบเชิงภูมิศาสตร์แบบมหาศาลเลย
เสียเปรียบยังไงคะ
เนิน สามร้อยห้าสิบ มีสภาพเป็นหน้าผาสูงชันครับ เต็มไปด้วยโขดหินซับซ้อน ฝ่ายเราอยู่ต่ำกว่า การจะเคลื่อนกำลังพลขึ้นไปแค่ก้าวเดียวก็อันตรายแล้ว แต่นี่คือภารกิจที่ต้องฝ่าเข้าไปในพื้นที่ของข้าศึก เพื่อนำร่างเพื่อนทหารกลับมา
แค่สภาพพื้นที่ก็ยากแล้ว ยังมีอุปสรรคอื่น ๆ ที่ฝ่ายตรงข้ามวางไว้อีกใช่ไหมคะ
มันเหมือนกับด่านในเกมเลยครับ แต่เป็นเกมที่เดิมพันด้วยชีวิตจริง จากข้อมูลที่เรารู้มานะครับ ด่านแรกที่หน่วยเฉพาะกิจต้องเจอคือสนามทุ่นระเบิด
ทุ่นระเบิดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ วางไว้ดักอย่างหนาแน่นเลย แค่จะผ่านจุดนี้ไปได้ก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญแล้วก็เอ่อโชคช่วยอย่างมากแล้ว
แค่จะไปให้ถึงจุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็อาจจะเสียชีวิตได้ทุกย่างก้าวเลย
ใช่ครับ แล้วยังไม่จบแค่นั้น พอผ่านดงทุ่นระเบิดจุดแรกไป ก็จะเจอกับแนวรั้วลวดหนาม หรือที่ทหารเรียกว่าคูเรต
คูเรต
ครับ ก็คือลวดหนามหีบเพลงที่ออกแบบมาเพื่อชะลอการบุกโดยเฉพาะ ที่ร้ายกว่านั้นคือ พอพ้นแนวรั้วไป กลับต้องเจอกับสนามทุ่นระเบิดชั้นที่ สอง อีกครั้ง
โอ้โห คือวางป้องกันซ้อนกันหลายชั้นมาก
ใช่ครับ เตรียมการมาอย่างดีเพื่อสกัดเราโดยเฉพาะ และด่านสุดท้ายนี่แหละครับที่อันตรายที่สุด
คืออะไรคะ
คือกำลังทหารกัมพูชากว่าร้อยนาย ที่กระจายกำลังซุ่มอยู่ตามโขดหินธรรมชาติ ใช้เป็นที่กำบังชั้นเยี่ยมเลย เขาสามารถมองเห็นเราได้ชัดเจนจากที่สูง และพร้อมจะโจมตีได้ทุกเมื่อ
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ คือทุกตารางนิ้วที่ทหารเราก้าวเข้าไป คือการเอาชีวิตเข้าแลกจริง
ถูกต้องครับ
ทีนี้มันมีประเด็นที่น่าคิดตามมาค่ะ คือการที่ฝ่ายกัมพูชากล้าตั้งค่ายทหารถาวรในพื้นที่พิพาทมากกว่า สองร้อย หลังคาเรือนเนี่ย มันดูไม่ใช่การตั้งรับธรรมดาแล้วนะคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ การสร้างที่มั่นถาวรขนาดนั้น ในพื้นที่ที่ยังไม่มีข้อยุติ มันคือการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมาก
มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ในทางทหาร มันคือการประกาศว่านี่คือพื้นที่ของฉัน เป็นการเปลี่ยนสภาพที่เป็นอยู่หรือ status quo อย่างถาวรเลย ส่วนในทางการเมือง มันคือการยั่วยุและทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายไทย ว่าเราจะตอบสนองยังไง จะยอมรับสภาพนี้ หรือจะใช้กำลัง ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็มีความเสี่ยงสูงทั้งนั้นครับ
อืม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่ปริศนาสำคัญในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดขนาดนี้ จู่ๆปืนก็เงียบลงเฉพาะที่เนิน สามห้าศูนย์ แต่ไม่ได้เงียบไปทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือจุดที่ทำให้การวิเคราะห์ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะข้อมูลยืนยันว่า ถึงแม้ที่เนิน สามห้าศูนย์ จะเงียบ แต่ในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างผาหมออีแดง ภูมะเขือ หรือห้วยตามเรีย ยังคงมีการยิงปะทะกันอยู่เป็นระยะระยะ
อ๋อ นั่นหมายความว่าความเงียบนี้เป็นการตัดสินใจเชิงยุทธวิธีที่เจาะจงเฉพาะพื้นที่ ไม่ใช่การหยุดยิงโดยรวม
ถูกต้องครับ แง่บวกสุดๆ นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าฝ่ายกัมพูชากำลังเจอปัญหาเรื่องการส่งกำลังบำรุง โดยเฉพาะกระสุนของอาวุธหนักอย่างจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ใช้ยิงถล่มเรามาตลอด อาจจะใกล้หมดสต็อก
อ๋อ ก็เลยต้องหยุดยิงไปก่อน
ใช่ครับกำลังรอการส่งกำลังบำรุงรอบใหม่ การหยุดยิงจึงเป็นความจำเป็นของเขาเอง
แล้วการใช้อาวุธอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็ไม่ปกติสำหรับการปะทะชายแดนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมการมีอยู่หรือหายไปของมันถึงสำคัญขนาดนั้น
สำคัญมากครับ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กราดเนี่ยมันไม่ใช่ปืนใหญ่ธรรมดา แต่มันคือระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่ออกแบบมาเพื่อทำลายล้างเป้าหมายเป็นพื้นที่วงกว้าง
คือไม่ได้เน้นความแม่นยำแต่เน้นทำลายล้าง
ใช่เลยครับ การนำอาวุธระดับนี้มาใช้ในการปะทะชายแดน ถือเป็นการยกระดับความขัดแย้งไปสู่จุดที่ใกล้เคียงกับสงครามเต็มรูปแบบแล้ว มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไป
ดังนั้นการที่เสียงของมันเงียบไป มันก็เลยมีความหมายมากกว่าแค่หยุดยิงปืนเล็กธรรมดา
ใช่ครับ
นั่นคือมุมมองในแง่ดี แล้วถ้าเป็นมุมมองที่น่ากังวลล่ะคะ
มุมมองเชิงลบที่เราต้องเตรียมพร้อมรับมือก็คือ ความเงียบนี้อาจเป็นเพียงการหยุดเพื่อหายใจครับ
หยุดเพื่อหายใจ
คือเป็นการจัดกำลังใหม่ วางแผนการรบใหม่ หรือที่น่ากลัวที่สุดคือ การรอจังหวะเพื่อเปิดฉากการโจมตีครั้งใหญ่ที่รุนแรงกว่าเดิม
อาจจะเป็นการลวงให้เราตายใจได้ก็ได้ค่ะ
มีความเป็นไปได้ครับ อาจจะลวงให้เราส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่ แล้วค่อยตลบหลังโจมตีก็ได้ อย่าลืมว่าในประวัติศาสตร์สงคราม ความเงียบมักเป็นลางบอกเหตุของพายุเสมอ
ซึ่งการวิเคราะห์นี้ไม่ได้มองแค่เรื่องการทหารอย่างเดียว แต่ต้องมองไปถึงเกมการเมืองระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องกระสุนหมดหรือวางแผนใหม่ แต่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างมาถึงเรา หรือแม้กระทั่งส่งสัญญาณยังประชาคมโลก ว่าพวกเขาพยายามลดความตึงเครียด
ทั้งที่ในทางปฏิบัติก็ยังยึดครองพื้นที่และปะทะในจุดอื่นอยู่
ใช่ครับ มันเป็นเกมการเมืองที่ซับซ้อนมาก
ขณะที่นักยุทธศาสตร์กำลังวิเคราะห์สัญญาณในสนามรบ ผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเลย มันส่งแรงกระเพื่อมมาถึงคนข้างหลังอย่างรุนแรง โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่
นี่คือภาพที่น่าสลดใจที่สุดของความขัดแย้งเลยครับ ประชาชนในหลายหมู่บ้านของจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ต้องทิ้งบ้าน ทิ้งไร่นา ทิ้งทุกอย่าง
อืม
เพื่ออพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว ความรู้สึกของพวกเขาก็คือความกังวล ความไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าบ้านจะโดนลูกหลงไหม ทรัพย์สินจะยังอยู่หรือเปล่า
นึกภาพความรู้สึกของคนที่ต้องจากบ้านมา โดยไม่รู้ว่าจะได้กลับเมื่อไหร่ไม่ออกเลยค่ะ แล้วในช่วงที่เสียงปืนดูเหมือนจะสงบลงบ้าง พวกเขามีโอกาสขอกลับเข้าไปดูบ้านของตัวเองไหมคะ
เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากครับ เพราะถึงแม้จะไม่มีเสียงปืน แต่พื้นที่ก็ยังเป็นเขตอันตราย
อ๋อ
การจะกลับเข้าไปต้องผ่านกระบวนการคัดกรองจากฝ่ายความมั่นคงอย่างเข้มงวด ซึ่งเอ่อเราก็ต้องเข้าใจเหตุผลของเจ้าหน้าที่นะครับว่าทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะมันมีความเสี่ยงที่อาจจะมีสายลับแฝงตัวเข้าไปสร้างสถานการณ์ได้
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจหัวอกของชาวบ้านด้วย
ใช่ครับ เขาก็ร้อนใจอยากกลับไปดูสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ มันเป็นภาวะที่น่าอึดอัดสำหรับทุกฝ่ายจริง
และเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือความรู้สึกของครอบครัวทหารสองนายที่กำลังรอคอยการกลับมาของคนที่เขารัก
ๆ ใช่ครับ นี่คือหัวใจและแรงผลักดันของภารกิจทั้งหมด ลองจินตนาการถึงครอบครัวที่กำลังรออยู่ที่บ้าน เขารู้ว่าลูกชายหรือสามีได้สละชีวิตเพื่อชาติไปแล้ว แต่สิ่งที่ทรมานใจที่สุดคือการที่ยังไม่สามารถนำร่างของเขากลับมาทำพิธีทางศาสนาได้
อืม
ภารกิจนี้ฟินมีความหมายมากกว่าแค่ศักดิ์ศรีของกองทัพ มันคือการยืนยันในหลักการพื้นฐานที่สุดว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ว่าเขาจะยังมีลมหายใจอยู่หรือไม่ก็ตาม
พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ในมิติของความมั่นคงของชาติ การสูญเสียชีวิตทหาร ความทุกข์ของประชาชน มันนำไปสู่คำถามที่ตอบยากว่า การปกป้องอธิปไตยในทุกตารางนิ้ว มันคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายหรือเปล่า
เป็นคำถามเชิงยุทธศาสตร์ที่ทุกประเทศต้องเผชิญครับ มันคือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างแท้จริง ด้านหนึ่ง การปกป้องอธิปไตยเป็นหน้าที่อันดับหนึ่งของรัฐและกองทัพอยู่แล้ว
ค่ะ
หากเราปล่อยให้มีการรุกล้ำโดยไม่ตอบโต้ มันจะเป็นการส่งสัญญาณของความอ่อนแอ และอาจเป็นการเปิดประตูให้เกิดการรุกล้ำในจุดอื่น ๆ ตามมาอีก
แต่อีกด้านหนึ่ง การใช้กำลังตอบโต้ก็มีราคาที่ต้องจ่ายสูงมาก
ถูกต้องครับ อีกด้านหนึ่ง เราก็รู้ดีว่าความรุนแรงไม่เคยนำไปสู่ทางออกที่ยั่งยืน มีแต่จะสร้างบาดแผลและความเกลียดชังที่ฝังรากลึกต่อไปในอนาคต สถานการณ์นี้จึงเป็นการทดสอบครั้งใหญ่หลวงของประเทศ ว่าเราจะสามารถรักษาสมดุลที่เปราะบางนี้ได้อย่างไร
ระหว่างความจำเป็นในการแสดงความเข้มแข็ง กับการแสวงหาหนทางทางการทูต
ใช่ครับ ระหว่างการปกป้องอธิปไตย กับการหาแนวทางสันติวิธีเพื่อยุติความขัดแย้ง
ดูเหมือนจะยังไม่มีคำตอบที่ง่ายสำหรับเรื่องนี้เลยนะคะ
ไม่มีเลยครับ เพราะการเจรจาทางการทูตจะทำได้ยากมาก เมื่อสถานการณ์ภาคพื้นดินเรายังเสียเปรียบ การเจรจาใด ๆ ที่เกิดขึ้นตอนนี้ อาจถูกมองว่าเป็นการเจรจาภายใต้แรงกดดัน มันจึงเป็นความท้าทายของรัฐบาลและกองทัพ ที่จะต้องหาจุดสมดุลให้เจอ
วันนี้เราได้เจาะลึกกันในหลายมิติมากนะคะ ตั้งแต่ภารกิจกู้ร่างวีรบุรุษที่เต็มไปด้วยอันตราย การถอดรหัสปริศนา ความเงียบที่อาจเป็นได้ทั้งสัญญาณบวกและลบ
ครับ
ผลกระทบที่เจ็บปวดที่ส่งตรงถึงประชาชน ไปจนถึงภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในระดับยุทธศาสตร์ชาติ
ซึ่งทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไปและยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนครับ
แน่นอนค่ะ มันยังทิ้งคำถามสำคัญไว้มากมาย ภารกิจจะสำเร็จเมื่อไหร่ ความขัดแย้งนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางไหน และคำถามที่ชาวบ้านรอคอยมากที่สุดคือ เมื่อไหร่พวกเขาจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยเสียที ในช่วงท้ายนี้อยากจะให้ช่วยทิ้งข้อคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ไว้หน่อยค่ะ
ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว ความเงียบที่เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันเนี่ยอาจเป็นได้ทั้งโอกาส หรืออาจเป็นเพียงความสงบก่อนพายุลูกใหญ่จะมาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกฝ่ายในตอนนี้ อาจจะไม่ใช่แค่ พวกเขาเงียบไปทำไม
แต่อาจจะเป็น
แต่อาจจะเป็นเราจะใช้ความเงียบชั่วขณะนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร เพราะความเงียบนี้จะไม่คงอยู่ตลอดไป มันคือหน้าต่างแห่งโอกาสที่เปิดขึ้นมาชั่วคราว ไม่ว่าจะเพื่อการเจรจา หรือเพื่อการเตรียมความพร้อมรับมือขั้นสูงสุดก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นอีกครั้ง
เป็นข้อคิดที่เฉียบคมและชวนให้ต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไปจริง ๆ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่มาร่วมวิเคราะห์ และให้ข้อมูลเชิงลึกกับเรา
ยินดีครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไทยนิวส์อัปเดตเพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวในประเด็นสำคัญเช่นนี้ สวัสดีค่ะ